ผมได้เป็นส่วนหนึ่งของการ Playtest เกม Ocean Keeper ในเวอร์ชันมือถือนะครับ เกม Codename Ocean Keeper เนี่ยก็เป็นเกมที่มีอยู่แล้วใน Steam นะครับ เป็นเวอร์ชัน พี ซี และตอนนี้เนี่ยทางตัวเกมจะ port ให้ลงในเวอร์ชันมือถือนะครับ เป็นเกมแนวสไตล์ roguelike นะครับที่จะให้คุณเนี่ยได้คุมเครื่องจักรใต้น้ำนะครับ แล้วก็เก็บรวบรวมทรัพยากร เพื่อเอาชีวิตรอดจากพวกฝูงเอเลี่ยนนะครับผม โอเคครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Yik Aloha นะครับกับเกม Codename Ocean Keeper เวอร์ชันมือถือนะครับผม ซึ่งเกมนี้เนี่ยต้องขอบคุณทาง Retro Style Game นะครับ ที่ให้ผมเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในการ Playtest ในครั้งนี้นะครับ ในส่วนของ gameplay เนี่ยเราจะได้รับบทเป็นนักสำรวจใต้ท้องทะเลนะครับ ต้องค้นหาซากอารยธรรมต่างๆ ที่สูญหายไป โดยการควบคุมเครื่องจักรใต้น้ำหรือว่าหุ่นยนต์นั่นเองนะครับภายในน้ำเนี่ยก็จะมีถ้ำให้เราเนี่ยได้ไปสำรวจนะครับผม ซึ่งในถ้ำเนี่ยก็จะมีพวกทรัพยากรมากมาย ที่เราเนี่ยสามารถเก็บมาและนำมาอัปเกรดหุ่นยนต์เราได้นะครับ รวมถึงตัวเราด้วย โดยในแต่ละครั้งที่เราสำรวจเนี่ยก็จะมีเวลาจำกัดด้วยนะครับ อย่างตอนนี้เนี่ยผมเหลือเวลาอีกประมาณ ยี่สิบ วินาทีเท่านั้นนะครับ ก่อนที่พวกฝูงเอเลี่ยนเนี่ยจะบุกมา ผมจำเป็นที่จะต้องหาทรัพยากรให้ได้มากที่สุด แล้วก็ต้องรีบกลับออกไปยังยานของเรานะครับ หลังจากที่เราเนี่ยได้เคลียร์พวกฝูงเอเลี่ยนใน wave แรกจบไปแล้ว เราก็จะได้เวลาในการออกสำรวจถ้ำเพื่อหาทรัพยากรมาอัปเกรดยานเรานะครับ และอีกสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังด้วยเนี่ยก็คือการแบกน้ำหนักมากเกินไปจะทำให้การเคลื่อนที่ของเราเนี่ยช้าลงนะครับ ก็ควรจะอัปเกรดตัวละครเราเนี่ยให้สามารถแบกน้ำหนักได้เยอะขึ้นนะครับ ในส่วนต่อมาเนี่ยผมจะพูดถึงการอัปเกรดหุ่นยนต์และก็ตัวนักขุดนะครับ การอัปเกรดหลักๆเลยเนี่ยก็จะมีอยู่ สี่ หมวดหมู่นะครับ มีตัว digger หรือว่าตัวนักขุด และก็ตัวหุ่นยนต์ และก็ตัว machine gun ก็คือปืนกลนะครับ และก็ artillery ก็คือปืนใหญ่นั่นเองนะครับผม การอัปเกรดนักขุดเนี่ยก็จะมีตั้งแต่การแบกน้ำหนักได้มากขึ้น ความเร็ว และก็พลังในการขุดนะครับ ในส่วนการอัปเกรดหุ่นยนต์เนี่ยก็จะมีเลือด และก็ความเร็ว และก็การซ่อมแซมนะครับ ถ้าเกิดว่าเราสามารถอัพไปถึง auto repair ได้เนี่ยหุ่นยนต์เราก็สามารถซ่อมแซมได้แบบอัตโนมัติเลยนะครับและการอัปเกรดปืนเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะครับ ปืนของหุ่นยนต์นะครับผม เราสามารถอัปเกรดทั้งพลังในการยิง และก็ความเร็วในการ reload นะครับ ผมแนะนำว่าถ้าเล่นแรกๆเนี่ยเราควรอัพตัว digger แล้วก็ตัวปืนก่อนนะครับ มันสำคัญมากๆเลยเจอแล้ว อุ้ย ตอนนี้เหมือนกับว่าเราจะเจอ artifact บางอย่างนะครับ ในถ้ำนี้ ในการสำรวจถ้ำแต่ละครั้งถ้าเราโชคดี เราอาจได้เจอ artifact ปริศนา ซึ่งเป็นของที่สูญหายไป และมันเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถอัปเกรดปืนใหญ่ได้เลย ตอนนี้เนี่ยผมเจอหนึ่งอันแล้วนะครับ และตอนที่เราออกจากถ้ำเนี่ยเขาจะทำการถามว่าเราจะเลือกอัปเกรดอะไร ผมเลยเลือกเป็น artillery ก็คือปืนใหญ่นะครับ ผมเลยได้ปืนใหญ่ยิงจรวดมาจากการเจอ artifact ในครั้งนี้ แล้วมันก็นำไปสู่การอัปเกรดของ Artillery ก็คือปืนใหญ่ที่เราได้มาเมื่อกี้นี้นะครับ ก็สามารถอัปเกรดได้ตั้งแต่ damage และก็ความเร็วในการ reload ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีโมดูลอีกหลายชิ้นมากเลยที่เราสามารถเอามาติดในหุ่นยนต์เราได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมเจอแค่ปืนใหญ่เท่านั้นเองนะครับ เกม codename ocean keeper เนี่ยทุกๆครั้งที่เราเนี่ยเดินทางไปในใต้น้ำเนี่ยรูปแบบของโลกใต้น้ำก็จะเปลี่ยนแปลงไปทำให้ทุกการผจญภัยของเราเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ซ้ำกันนะครับ เราเนี่ยต้องคิดอย่างรวดเร็ว และสร้างกลยุทธ์ใหม่ๆในแต่ละครั้ง และเกมนี้เนี่ยก็ไม่ได้เล่นง่ายอย่างที่ทุกคนคิดนะครับผม เพราะทุกครั้งที่เราผ่านไปแต่ละ wave พวก monster มันจะมาเยอะขึ้น และก็มาโหดขึ้น ตัวแปลกๆเนี่ยก็จะมาในแต่ละ wave ที่มันยากขึ้นไปนะครับ และถ้าเกิดว่าเราถูกพวกมันโจมตีจนยานเราเสียหายหุ่นยนต์เราพังเนี่ยเราก็จะเริ่มใหม่ตั้งแต่ wave ที่หนึ่งเลยนะครับ นั่นเป็นความท้าทายมากในเกม codename Ocean Keeper นะครับ มาดิมาดิรอบนี้มีแรงขึ้นเว้ย มันก็มาเยอะมากเลยว่ะ อย่าชนกู อย่าชนกู อย่าชนกูออก โอ้โห โอ้ my god โอ้โห และตัวเกมในเวอร์ชั่นมือถือเนี่ยก็จะออกมาให้เราได้เล่นกันในเร็วๆนี้นะครับผม แต่ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเขาจะ จำหน่ายหรือว่าให้เล่นฟรีนะครับในเวอร์ชั่นที่เป็นมือถือนะครับผมมีทั้ง iOS และก็ Android เลยนะครับผม โอเคครับ และนี่ก็คือการรีวิวเกม codename Ocean Keeper นะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณทุกท่านรับชมนะครับ และก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผม